วิธีเช็ควันหมดอายุเน็ต ais เน็ตของเราจะหมดอายุวันไหน ให้เรากดเช็คง่ายๆ โดยการกดโทรออกได้เลยครับ จากนั้นกดดอกจันหนึ่งสองหนึ่งดอกจันสองสองสี่เหลี่ยม และกดโทรออกได้เลยครับ จากนั้นนะครับ ais จะส่งข้อความมาหาเรานะครับว่าแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่เราใช้งานอยู่ปัจจุบัน มีแพ็กเกจไหนบ้าง และแพ็กเกจนี้จะใช้ได้ถึงวันไหน ก็สามารถมาเช็คจากตรงนี้ได้เลยครับ และกรณีที่เรานะครับอยากจะเช็คแบบละเอียดมากขึ้นนะครับว่าเน็ตของเราหมดอายุวันไหน และหมดกี่โมง ตรงนี้สามารถเช็คแบบละเอียดได้นะครับ ให้เราเข้ามาเช็คผ่านแอป My ais แอปนี้ได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ ให้ใช้เบอร์มือถือของเราล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบได้แล้วนะครับ ให้เรามากดแพ็กเกจจากตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วมากดดูรายละเอียดในส่วนแพ็กเกจของฉัน จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาดูในส่วนของแพ็กเกจเสริมที่เราสมัครจากข้างล่างตรงนี้ได้นะครับ และในกรอบตรงนี้นะครับก็จะบอกนะครับว่าเน็ตเสริมที่เราใช้อยู่นี้จะหมดอายุวันไหน เวลาไหนนะครับ ก็สามารถมาเช็คจากตรงนี้ได้เลยครับ
โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ Android นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ